กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องฟรีไฟกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอะไรนะครับผมก็จะมารีวิวกล่องพัสดุนะครับ กล่องพัสดุ ที่เหมือนจะมีใครส่งมาให้ผมนะครับ ก็น่าจะนานมาแล้ว ผมเพิ่งมารื้อหาเจอนะครับ เพิ่งมารื้อหาเจอ แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ยก็ไปได้มาไปขยี้ตรงแบบนี้ครับ เพราะว่าผมจะไม่ให้ทุกคนเห็นนะครับ ไม่แต่ประการใด เมื่อกี้นี้ก็ตัดไปว่าเพราะว่าคุยธุระกันแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแกะกันเลยนะครับ ไม่พูดมากนะครับ เสียนาฬิกา เฮ้ย เสียเวลา เฮ้ย ถูกแล้ว เฮ้ย ตัดกันไปกันเอากัน โอเค โอเคครับ ผมก็จะเปิดแล้วนะครับ เปิดพร้อมกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบมีกระดาษเช็ดชู่ เฮ้ย มีใบอะไรมาให้ด้วย ดูแต่ใบก่อน ผมส่งของมาให้พี่ครับ ช่วยแกะของที่ผมส่งมาให้ด้วยครับ โอเคครับ ผมก็จะมาแกะเลยนะวันนี้ เนี่ยมันเป็นกระดาษทิชชู่ล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเอาโฟกัสกล้องก่อน ออกไป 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 ก็กระดาษทิชชู่ที่เขาใส่มาก็ประมาณนี้เลย โคตรเยอะเลย เนี่ยเราจะวางไว้ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ จะเป็นชั้นหนังสืออุ้ยข้างในมี เฮ้ยมันเป็นรูปคล้ายๆแบบอันนี้เลยครับ ที่ผมรีวิวไปตอนนั้นนะครับ นี่เป็นกล่องดาบพิฆาตอสูรนะครับกล่องดาบพิฆาตอสูรอันนี้ก็เป็นกล่องดาบพิฆาตอสูรเหมือนกันนะครับ รูปที่หนึ่งเป็นนี่ เป็นใกล้ๆรวมทุกตัวนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นนี่น่ารัก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมีเป็นการ์ดแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบนี้ มุซันอินสุเกะทันจิโร่เนซุโกะทันแล้วก็เซนิสึอันนี้ผมจะมาบอกครับ อันนี้คุณสวนทันจิโร่นะ อันนี้กียู อันนี้อะไรนะอันนี้มาโก